สวัสดีค่ะ วันนี้พี่กันนะคะคลินิกนมแม่โรงพยาบาลระยองค่ะ มาไลฟ์นะคะวันนี้ประจำวันอังคารที่ สิบแปด พฤษภาคมเนาะเราจะเจอกันเวลาประมาณเที่ยงครึ่งค่ะ กับสาระความรู้ในการเลี้ยงลูกนะคะ การเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ การดูแลตัวเองตั้งครรภ์คลอด และก็หลังคลอดนะคะ มีความรู้มาฝากนะคะ แล้วก็มีการตอบคำถามนะคะสำหรับผู้ที่มีปัญหาและต้องการปรึกษาพี่กันค่ะ สามารถพิมพ์คำถามไว้ได้เลยในไลน์นี้นะคะน้องหกเดือนทานข้าวกับไข่ได้หรือยังนะคะ ทานได้เลยนะคะ ก็ ถ้าอยากลองก็คืออาจจะเริ่มจากเป็นไข่แดงก่อนอ่ะก็ได้นะคะ คือทำไมพี่กันถึงให้เริ่มไข่แดงก่อน จริงๆกรมอนามัยเขาให้เริ่มไข่ครึ่งฟองเลยนะคะ ครึ่งฟองก็คือกินพร้อมกันเลยไข่แดงไข่ขาวนะคะ แต่จากที่ประวัติคือพี่กันน่ะมีลูกแพ้ไง แล้วเขาแพ้ไข่ขาวกับไข่แดงแยกกันไง เวลาเราไปตรวจแพ้เนี่ยไข่ขาวไข่แดงเขาประเมินออกมาแยกกันนะ ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงอะคะ ถ้าเราไม่ไปตรวจใช่ไหมคะ พี่กันก็เลยแบบว่าแนะนำว่าเฮ้ยแม่ลองก่อนก็ได้ให้ลูกกินไข่แดงสักก่อนมื้อนึงนะคะ อีกมื้อกินไข่ขาวอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็จะได้ดูว่าลูกแพ้อะไร แพ้ไข่ขาวหรือไข่แดงหรือเปล่านะคะอย่างเงี้ย เราจะได้แบบเออ เพราะไม่งั้นบางคนกินไข่ทั้งลูก พอลูกมีอาการแพ้ คือกินไข่ทั้งไข่ขาวไข่แดง พอลูกมีอาการแพ้ อ่ะลูกฉันแพ้ไข่ ก็งดไปเลยทั้งไข่ขาวไข่แดง แต่พอไปตรวจปุ๊บ คือไปตรวจ ถ้าไปตรวจเร็วลูกก็ไม่ขาดสารอาหารนึกออกไหม แต่ถ้าเกิดยังไม่ได้ไปตรวจนะคะ ก็งดไปเลยค่ะ งดไป สามสี่ เดือน เอาลูกก็ไม่ได้กินไข่เลย ทั้งๆที่ลูกอาจจะแพ้แค่ไข่ขาว ซึ่งไข่ขาวมีโอกาสแพ้มากกว่าไข่แดง เออ ลูกก็ยังได้กินไข่แดง ซึ่งมีสารอาหารดีๆอยู่นะคะ มีธาตุเหล็กอะไรอย่างนี้เนาะ เราต้อง ลองแยกกินก็ได้ค่ะ ลูกก็ยังคงได้ไข่ครึ่งฟองอยู่อยู่เหมือนเดิมนะคะ กินไข่ได้วันละหนึ่งมื้อนะ ลูกหกเดือนแล้วนะคะ ต้องเปลี่ยนเป็นนมสูตรสองเลยไหมนะคะ ถ้าไม่มีปัญหาเรื่องน้ำหนักตัวน้อยนะคะ ก็ส่วนใหญ่พี่กันจะแนะนำว่าให้เป็นสูตรหนึ่งยาวไปเลยจนถึงหนึ่งขวบ พอหลังหนึ่งขวบก็เปลี่ยนเป็นนมกล่อง ยู เอส ที ที่พี่กันเอามาให้ดูนะคะ มันก็จะมีเนี่ยไทยเดนมาร์กนะคะ โฟร์โมส แล้วก็อะไรที่เป็นรสจืดอะ หนองโพเนาะรสจืด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นมจิรดานะคะ นมจิรดาก็มีแม่ๆให้ให้ให้ทานกันเยอะนะคะ ลูกหกเดือนทานปลาอะไรได้บ้างนะคะ ก็จริงๆแล้วให้เริ่มจากปลาน้ำจืดก่อนก็ได้นะคะ ก็จะได้ ให้เริ่มเป็นจากปลาน้ำจืดก่อนนะคะ สามห้าวีคนะคะปากมดลูกเปิดแล้วเร็วไปไหมนะคะ ก็ถือว่าคลอดก่อนกำหนดเล็กน้อยนะคะ ก็ สามห้าวีคบวกสองวันนะคะ เออ ทีนี้ปากมดลูกเปิดแล้วเนี่ยต้องดูก่อนว่าแม่มีเจ็บท้องไหม ในครรภ์หลังนะคะ ในครรภ์หลังหมายว่าท้องหลังบางทีมันมีปากมดลูกเปิดค้างนะคะ เปิดค้างเก่า เช่นเส้นหนาเปิดค้างเก่านะคะ ถ้าปากมดลูกเปิดแล้วมีความบาง หมอบอกว่าอุ้ยปากมดลูกเปิดแล้วบางด้วย เซนแปดสิบ อันเนี้ยแสดงว่ามันเข้าสู่ภาวะคลอด แม่ก็มีโอกาสคลอดก่อนกำหนดนะคะ เวลาที่เขาดูปากมดลูกเขาดูความหนากับความบางนะคะ เวลาพยาบาลหรือว่าคุณหมอตรวจภายในเนาะ ผ่าคลอดจากประจำเดือนมาตอนไหนนะคะ หลังผ่าคลอด สี่ถึงหก สัปดาห์ยกเว้นกรณีให้นมลูกอาจจะไม่มาได้นะคะ เนื่องจากฮอร์โมน ที่ทำให้หลั่งน้ำนมไปยับยั้งการ ตกไข่นะคะ ลูกสี่เดือนทาน DHA เสริมได้ไหมคะ เอาจริงๆไม่ต้องเสริม สี่เดือนนะคะ ในนมสมมติกินนมแม่ในนมแม่มีแล้ว กินนมผงในนมผงมีแล้ว เออพี่กันนะไปเห็นโฆษณาจริง เข้าใจเลยพี่สงสัยเพราะว่ามีแม่นะคะ บางส่วนน่ะ มาถามพี่กันว่าจะให้ลูกกิน DHA เสริมดีไหมลูกอายุแปดเดือนค่ะ ลูกอายุเจ็ดเดือนค่ะ ที่เป็นแบบเป็น DHA แบบแคปซูลนะคะ ซึ่ง พี่อ่ะอาจจะไม่มีเวลาศึกษาข้อมูลของผลิตภัณฑ์ตัวนั้นอย่างแท้จริงเพราะไปเห็น โฆษณานะคะ โฆษณาจาก อินฟลูเอนเซอร์หรือผู้มีอิทธิพลทางทางโซเชียลนะคะ แล้วเขาบอกว่า เด็กอายุหนึ่งปีต่ำกว่าหนึ่งปีกินได้เขาพูดอย่างนี้มีคำเขียนเลยว่าเด็กอายุหนึ่งปีทานได้ซึ่ง ซึ่งไม่ได้อะค่ะเราควรมันเป็นอาหารเสริมอะค่ะ ลูกควรจะได้กินอาหารได้สารอาหารจากจากอ่ะและเกิดหนึ่งหนึ่งปีก็คือจากนมที่ลูกกินเท่านั้นนะอย่าเพิ่งไปให้อาหารเสริมเลยนะคะอาหารเสริมโตขึ้นแล้วค่อยกินก็ได้ถ้าอยากกินนะคะ ให้เราพยายามทำอาหารให้ลูกกินที่มันมีประโยชน์มีคุณค่ามี DHA มีสารอาหารให้ครบถ้วนดีกว่านะคะ คนสมัยโบราณเขาให้กินอาหารเนี่ยเขายังไม่มีให้อาหารเสริมเลยนะ นะคะวันนี้ก็ขอบคุณนะคะอุ้ยสองร้อยเก้าสิบแปดไลค์เลยนะคะทุกการไลค์การแชร์นะคะช่วยแชร์เก็บไว้แชร์ไปให้เพื่อนนะคะ เป็นกำลังใจให้พี่กันด้วยนะคะก็ช่วยให้ Facebook ไม่ถูกปิดกั้นนะคะวันนี้พี่กันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ